3 อย่างที่คุณต้องรู้นะ คุณจะได้ยินคนพูดคำนึงที่เยอะมากคือคำว่าคอนเทนต์คำถามที่ผมไปถามคุณก็คือคอนเทนต์มันคือคลิปวิดีโอมันคือเนื้อหาถูกไหมที่คุณคุยกับผู้คน อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำคอนเทนต์ มันคือคำที่อยู่ในคอนเทนต์ถูกไหมเรื่องนี้ผมพูดบ่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องโฟกัสคือคุณจะต้องโฟกัสไปที่คำที่คุณใช้ และสิ่งสำคัญที่ผมอยากบอกก็คือว่า มันมี 3 อย่างด้วยกันที่คุณต้องโฟกัส อย่างแรกสุดคือคำดึงดูดคำดึงดูดแปลว่า เวลาที่คุณออกมาทำเพจเนี่ย สิ่งแรกสุดคือ คุณจะต้องคิดว่าคุณจะใช้คำพูดแบบไหน คุณจะใช้คำเขียนแบบไหน เพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาสนใจคุณ นั่นคือก้าวแรก ถ้าสมมติว่าคุณไม่สามารถดึงดูดความสนใจคนได้ ส้นตีนอะไรก็ไม่มีประโยชน์ คุณคิดดูสิว่า ไม่ว่าคุณจะทำคลิปอะไรออกมา คุณจะโพสต์อะไร คุณจะแต่งตัวแบบไหน คุณจะขายอะไร ถ้าคุณทำให้คนสนใจไม่ได้ จบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกสุดคือคำดึงดูด อย่างที่สองคือคำสัญญาหมายความว่าหลังจากคุณดึงดูดเขาเข้ามาในเพจคุณแล้วสิ่งสำคัญต่อมาคือคุณสัญญาอะไรกับเขา และคุณมอบอะไรให้กับเขาแทนเป็นคำสัญญา เช่นถ้าสมมติว่าคุณมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง HR แปลว่าเวลาที่คุณมาทำคอนเทนต์ทุกครั้งเนี่ยคุณกำลังสัญญากับคนว่าสิ่งที่คุณจะมอบให้คุณค่าที่คุณจะมอบให้คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเป็น HR ความรู้เกี่ยวกับการสัมภาษณ์งาน และคุณจะต้องมอบคำสัญญานี้ให้กับคนไปเรื่อยๆ เพื่อทำให้คนเชื่อใจเชื่อถือในตัวคุณ และอย่างที่ 3 คือคำขาย